ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมจูนนะครับอยู่ในช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ วันนี้ผมมีโฉนดที่ดินแปลงเล็กนะครับนำเสนอท่านผู้ชมเป็นที่ดินโฉนดที่พร้อมเปิดกิจการนะครับผม ถือว่าเป็นโฉนดแปลงนี้ถือว่าเป็นโฉนดที่สวยนะครับผม แปลงที่ดินของเรานะครับก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่4 ไร่ 80 ตารางวานะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับตั้งอยู่ที่ตัวตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ บอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าเอกลักษณ์โดดเด่นที่ดินแปลงนี้นะครับมีมากมายล้นเหลือเหลือเกินนะครับผม ฝั่งทางด้านทิศเหนือนะครับผมคือในฝั่งทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะมองเป็นวิวภูเขาตรงนี้เขาเรียกว่าเขากวางทองที่มีชื่อดังของ จังหวัดอุทัยธานีเหมือนกันนะครับผมถนนเส้นนี้นะครับ ก็มาจากตัวอำเภอสว่างอารมณ์นะครับ ถนนหมายเลขเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือเส้นสว่างอารมณ์ไปลานสักนะครับก็คือเส้น3456นะครับ จากหน้าแปลงที่ดินของเราตรงนี้นะครับท่านผู้ชมไปอำเภอ สว่างอารมณ์เนี่ยอยู่ที่13 กิโลเมตรนะครับผมเดินตามทางเส้นนี้ไปนะครับผมเนี่ย แล้วจะไปตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่44 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็คือฝั่งทาง นี่ก็คือในฝั่งทางด้านทิศเหนือนะครับผม แล้วในฝั่งทาง ด้านทิศตะวันตกนะครับท่านผู้ชมนี่มาติดถนนเส้นนี้เลยอน4022นี่นะครับ นี่เลย เนี่ยครับ ก็คือติดเส้นนี้เลยนะครับผมนี่ในฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ทางหลวงชนบทพน4022นะครับ ส่วน ถนนเส้นนี้นะครับคือแผนการ ที่จะขยายสี่เลนมาแล้วนะครับผม นี่คือเส้นนี้ที่จะขยายก่อนนะครับผม แล้วเอกลักษณ์โดดเด่นที่ดินอีกหนึ่งข้อก็คือท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้ทางเจ้าของได้ ถมลูกรังไว้ประมาณ พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือเกือบ2 เมตรนะครับดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ย2 เมตรนะครับผม คือตรงนี้จะถมไว้สูงกว่าถนนมากเลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะ มองได้ชัดเจนนะครับ นี่ก็คือเอกลักษณ์โดดเด่นอีกหนึ่งข้อที่พี่เจ้าของเขาได้ทำเอาไว้นะครับผม ซึ่งหาที่ดินแบบนี้หายากแล้วนะครับผมสาธารณูปโภคครบ คือสามารถ จะมาพัฒนาต่อหรือจะมาเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงนี้สามารถต่อเติมหรือว่าเพิ่มเติม ไปได้เลยนะครับผม ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดู ภายในตัวบ้านก่อนจะเข้าไปในบ้านนะครับนี่ก็คือ ถนนที่เข้าไปในตัวบ้านนะครับที่ทางเจ้าของเขาได้ สร้างเอาไว้นะครับผมนี่นะครับสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผม คือบอกได้อย่างเดียวเลยนะครับคือมาอยู่บ้านหลังนี้นะครับผมไม่ต้องเอาอะไรมาสักอย่างนะครับผม คือหิ้วกระเป๋าใบเดียวคือขับรถมาอยู่ได้เลยนะครับผม ตรงนี้มีขอบรั้วชัดเจนหมดนะครับผมมีแนวรั้วและมีไฟ โซลาร์เซลล์ติดอะไรเรียบร้อยหมดไฟฟ้าประปาเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขที่บ้านนะครับผมหมายเลขที่บ้านก็ จะเป็น96นะครับผม นี่นะฮะชัดเจนหมดเลยนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ บนเนื้อที่4 ไร่ 80 ตารางวานะครับผม ภายในบ้านภายในตัวบ้านตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นบ้าน ของนกดาวเอามาตั้งเป็นหลังใหญ่2หลังนะครับผมจะเป็น2หลังบ้านนกดาวแล้วก็จะมี เป็นโกดังที่สร้างเป็นโกดังนะครับผมแล้วก็สร้าง เพิ่มเติมตรงนี้ก็จะเป็น บ้านอีกหนึ่งหลังนะครับผมตรงนี้คือทางเจ้าของ ยกให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าของเขาก็จะหิ้วกระเป๋าใบเดียวไปนะครับผม ก็คือตรงนี้พร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมสาธารณูปโภคคือแอร์หรือว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างคือพร้อมอยู่หมดเลยนะครับตรงนี้ นี่นะฮะ อันนี้สร้างเสร็จได้ประมาณ1 เดือนกว่าๆนะครับผม นี่ กล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ก็คือติดมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ มีหมดแล้วนะฮะ นี่กล้องวงจรปิดมีทุกมุมนะครับผมนี่มีทุกมุม กล้องวงจร คือท่านผู้ชมไม่ต้องขนอะไรมาสักอย่างเลยนะครับผมหิ้วกระเป๋าใบคือหิ้วกระเป๋าใบเดียวมาอยู่ได้เลยนะครับ นี่นะครับขอบรั้วนะครับผมทำแน่นชัดเจนนะครับ ไฟ เป็นที่เรียบร้อย คือกลางคืนมานี่คือจะสว่างโล่ไปหมดเลยนะครับคือในช่วงของกลางคืนนะครับผม เนี่ยครับคือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลัง มองหาสถานที่ที่วิวภูเขา ข้างหน้าเป็นวิวภูเขานะครับข้างหลังเป็น วิวสระน้ำเป็นสระหลวงลูกใหญ่นะครับ400กว่าไร่นะครับผม เนี่ยเป็นเขาลูกนี้เขาเรียกว่าเขากวางทองนะครับผมเป็นเขากวางทองที่ว่ามีชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับ อนาคตนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นสี่เลนแน่นอนครับเส้นนี้นะครับผมเส้นนี้ นี่นะครับก็เป็นภายในพื้นที่4 ไร่นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถเปิดเป็นปั๊มน้ำมันได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นถนนที่ใช้รถใช้กันเยอะมากมายเลยนะครับเนี่ยรถวิ่งไม่ขาด หรือว่าตรงนี้นะครับจะทำเป็น รีสอร์ทผมจริงๆแล้วตรงเนี้ยผมชอบแนะนำอยากให้ทำเป็นรีสอร์ทแบบบ้านพัก ยิ่งเจ้าของนะครับบอกวิวตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนฝนตกแล้วมีหมอกนะครับเจ้าของเขาบอกว่าสวยมากเหมือนเมืองอยู่ เหมือนอยู่เมืองนอกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่าเห็นสถานที่ตรงนี้แล้วบอกโอ้โหสวยสวยมากๆเลย ชอบมาก นี่นะครับนี่ก็คือ พื้นที่4ไร่80 ตารางวานะครับ ด้านหน้าติดภูเขานะครับผม ตรงนี้ด้านหลังติด สระน้ำหลวงใหญ่เลยนะครับผม ส่วนตรงด้านข้างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมด้านข้างตรงนี้ซึ่งระบุในใบเอกสารเป็นคลองนะครับผม คลองตรงนี้นะครับก็จะมีในช่วงของหน้าฝนนะครับผม หน้าฝนก็จะมีน้ำไหลนะครับ จริงๆแล้ว ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมคือพื้นที่ตรงนี้ มีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปลี่ยว แล้วก็ที่สำคัญพื้นที่ตรงนี้ มันไม่ติดกับชาวบ้านนะครับ ก็คือด้านหน้าในฝั่งทางทิศเหนือเนี่ย ก็จะเป็นถนน ลาดยางนะครับผมหมายเลข3456นะครับผม ส่วนตรง ทางทิศตะวันตกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนหมายเลข4022ครับ นี่นะครับก็คือมันไม่ได้ติดใครเลยนะครับผมในฝั่งทางแล้วฝั่งทางด้านใต้นะครับท่านผู้ชมฝั่งทางด้านใต้ในฝั่งเนี้ยมันก็จะติดเขตของสระหลวง ของ อำเภอ สว่างอารมณ์นะครับผมแล้วฝั่งทางด้านทิศเหนือเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นติดคลองตลอดแนว เนี่ยติดคลองตลอดแนวเลยก็คือพูดง่ายๆเลยก็คือพื้นที่แปลงนี้นะครับ ไม่ติดที่ดินชาวบ้านเลยนะครับผมจะเป็นติดของหลวงหมดทั้ง4ด้านเลยนะครับผมนี่นะครับก็บอกว่ามันเหมาะที่สุดเลยที่จะมาเปิดกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือว่ารีสอร์ทต่างๆอะไรเงี้ยคือสถานที่ที่แต่ผมจริงๆผมชอบให้เปิดแบบ สถานที่ที่พักนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยผมชอบวิวภูเขา ผมชอบวิวภูเขากวางทองลูกนี้มากนะครับเพราะว่ามันสวยมันเด่นมากๆเลยนะครับสวยจริงๆยอมรับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับที่ แปลงที่ดินขนาดนี้นะครับผมแล้วราคานะครับท่านผู้ชมตรงเนี้ย ทางเจ้าของนะครับได้ขายเหมาในราคา 6,500,000 บาทหรือท่านผู้ชมอยากมาต่อรองกับเจ้าของก็มาต่อรองกันได้โดยตรงนะครับผม นี่นะครับเจ้าของเขาก็ นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมคือเราก็เจ้าของกันเลยนะครับผม นี่นะครับสามารถต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรง สนใจก็ทักถามตามเบอร์โทรด้านบนได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีนะครับผม